นี่เลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาเข้าครัวกันนะครับ
อ่า
เราจะมาทำยำมาม่ากับไข่ออมเล็ตกันนะครับ
มันเป็น
ว่ารสชาติจะอร่อยสักแค่ไหน แต่ก่อนจะเข้าครัว เรามาเก็บวัตถุดิบกันเลยนะคร
ก็มี นี่เลยัข้างบน
บ
นี่เลยนี่เลยนี่เลย อึด นี่เลยค่ะเดี๋ยวเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บพริกค่ะ อันนี้พริกในสวนนะคะก็ เดี๋ยวเราจะไปยำ โอ้ยลมแรงมากเลยวันนี้ ฝนจะตกด้วยนะคะเนี่ย นี่เลย ไหนเก็บเป็นป่ะเนี่ย
เก็บเป็นว่า
อืม
ต้องเก็บตรงนี้ ถ้าเก็บตรงนี้มันโดนเอาไปป้ายตาก็แสบปะ
อ่า อ่าเก็บดิเออ เก็บสิเก็บสิอ้าวเดี๋ยวเราจะไปยำมาม่ากินกันนะอันนี้มื้อเที่ยงค่ะ เดี๋ยวจะให้เด็ก
เดี๋ยว ทำไข่ออมเล็ตกันครับ
ช่วยทำ นะทำไข่ออมเล็ตด้วย
ครับ
เออแล้วเดี๋ยวคนทำก็ต้อง ชิมให้คนดูดูด้วยนะว่า มันเป็นยังไงรสชาติมันอร่อยแบบ
อร่อยขนาดไหน
เออฝีมือล้วนๆบอกเออ
แม่พริกอันนี้ใหญ่มากเลย
ไหนดูไหนโชว์หน่อยดิโชว์อันนี้เรียกพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง เหมือนเผากะเหรี่ยงปะ
อืม อืมพริกกะเหรี่ยง
แม่เหมือนเผากะเหรี่ยงคอยาวปะ
นะ เออไหนดูซิได้เยอะยัง เดี๋ยวเราจะไปปนกับ
โอ้ได้เย
พริกป่นด้วยนะ อื
พริกกะเหรี่ยงเม็ดเม็ดมันอันใหญ่กว่าพริกทั่วไปเหรอแม่
ม ใช่พริกมันจะเป็นเม็ดขาวๆไงแล้วมีอยู่สองต้นไงอันนี้มันเป็นพริกขี้หนูสวนเนี่ย
ขาวๆใหญ่ๆ ขี้หนูสวนอันเล็กๆ
อืมใช่ นี่นี่นี่เม็ดแดงๆนี่เก็บดิเนี่ยเห็นไหม นี่เนี่ยเห็นปะ
อ๋อเจอเลย
เออ
อันนี้เผ็ดกว่า พริกเขียวนะครับ
ตามพ่อครัวไปเลย อันนี้ไม่ต้อง ล้างแค่ ดินทรายออกก็พอนะคะเพราะว่าอันนี้เราปลูกเองค่ะปลอดสารค่ะไม่มี
ไม่มียาฆ่าแมลง
ไม่มียาฆ่าแมลงค่ะปลอดภัย มาม่า สามห่อนะคะ อันนี้เราจะยำ น้ำกำลังเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทลวกเส้น เพิ่มสีสันด้วยการใส่
วันนี้เราจะมาทำไข่ออมเล็ตกันนะครับ ก่อนที่จะทำกันเราจะมาดูของกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือไข่ไก่สามฟองนะครับ สามถึงห้าฟองนะครับ สองช้อน สามชาม สี่ตะแกรงครับ ถ้าถามกันว่าทำไมถึงใช้ตะแกรงนี้ ก็เพราะตะแกรงเล็กหาไม่เจอนะครับ เขาเอาไปใช้อะไรกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็วิธีทำกันเลย
อ่าเริ่มเลย อ่า
ต่อยไข่
ชีสอ่าอุ้ยทะลักแตกไปเอาเปลือกไปใส่ในตะกร้าคนในกองเอาเศษที่นี่แล้วก็เอาที่นั่นก็ทิ้งไปใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วเราก็เอาเฉพาะไข่ที่เรากองด้านล่างใช่ไหมเอาไปทำใช่ปะ
ใช่
โอเคอ่าเดี๋ยวเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูพ่อครัวนะวันนี้เชฟเชฟเชฟโฟสนะว่าจะทำยังไงพอไหม
พอมาก
เยอะไปป่ะ
ไม่
ไม่รู้ออกมาจะเป็นออมเล็ตหรือออมเละนะคะ
<laughs>
เชฟเชฟแล้วเราจะให้ทำอะไรอ่ะไปทำอะไรมัน
ลืมไปว่า
อ่ะอ่ะเร็ว
ว่าว่าใช้น้อยขนาดนี้ไฟมันไม่เป็นหรอก มันก็เป็นประมาณนี้แหละ
โอเคอ่ะใกล้แล้ว
ไก่แล้วปุดๆเลยกำลังปุดๆพอดีเลย
อืมเรามาดู
เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นมากเลย ไข่เจียวแน่เลย อ้าว ก็ไม่รู้นี่
มันต้องมันเป็นไข่เจียวแน่เลย
ต้องทำใหม่อีกรอบอ่ะแม่
ไม่ต้องแล้วอันนี้ก็เป็นแบบนี้แหละเอา
อืม
ทนนะ
ติดกระทะจัง
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
ติดติดติด
นะ อืม
เนี่ยสุดท้ายเป็นไข่เจียวซะงั้น
อืมโอเค
นะ
อืม
เห็นในคลิปมัน
เอายังเอายัง
เนี่ย มันเหมือนอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
เดี๋ยว
มันเหมือนไข่ออมเล็ตบวกไข่เจียวมากกว่า
มันมันเป็น
มัน
ติดกระทะป่ะน่ะอยู่ฝั่งนู้นเขี่ย ดูดิ
อืม มันก็เป็น ออมเล็ตมากกว่า
เอ้ยแต่มันก็เออหน้าตามันก็น่ากินดีนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาราดถ้ามันเป็นเหมือนไข่เจียวแล้วก็
ราดซอสพริก
ราดซอสพริกก็ได้ ใช้ได้แล้ว
มันต้องควบคุมไฟ
นี้
คือออมเล็ตตอนตอนแรกก็ไม่ได้จำรายละเอียดมากครับ พอมารู้ตัวอีกทีคือ มันต้องใส่น้ำมันเยอะเพื่อให้มันทั่วถึงแล้วก็ ให้ขอบมัน สุกก่อนแล้วค่อยกลับครับ
บททดสอบ
นี่
<laughs> นี่อ่า
จากออมเล็ตกลายเป็นไข่เจียวครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะอันนี้ผัดอันนี้ยำมาม่าเอออันนี้ไข่ ออมเล็ตสูตรเชฟโฟสนะคะ
รสชาติจืดๆอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวไปเอาซอสมาราดแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวต้องมาชิมกัน
ฮะ ครับ อันนี้คือเราจะมาชิมรสชาติกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นไง เราจะเริ่มจากยามาม่าเลยนะครับ
เป็นไง แซ่บบอ
แต่รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆไม่เผ็ดมากเลยนะครับ
เราไม่ได้จะเพิ่มไหม หรือกำลังดีแล้วพอแล้ว
อร่อยกำลังดีเลยครับ แล้วส่วนไข่เจียวราดมะเขือเทศผสมซอสพริกนะฮะ
มันหมดแล้วมันไม่ออกแล้วเอาแค่นี้พอ
ก็เหมือนไข่ไข่เจียวราดซอสมะเขือเทศราดซอสพริกตามเหมือนไปด้วยกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
อ่าไปชิมไป
บ๊ายบา
อืม
ย
ชิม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  มากินด้วยกันแล้ว
อืม
มือนี่
แซ่บอีหลี
อร่อยอร่อย
แซ่บอีหลี
อร่อยนะอร่อย
มาเด้อมาเด้อมากินข้าว
อืม
อร่อยกำลังดีเลย
อืม
อ้ำ
อืม กินหมดไหมเนี่ยสองคน ทำใหญ่ๆเลย
และและแล้วถ้าใครทำออมเล็ตสังเกตดีๆนะครับออมเล็ตโดยส่วนมากเวลาผ่ามาก็จะมีความเป็นลาวาครับ โดยเป็นน้ำมันเอง
อืมอร่อย
อร่อยเหมือนออมเล็ตเลยไหมแม่
อืม อืม อร่อย
อืม อืม
อืม ยกนิ้ว
อืม
โอเคบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย